ยายยมแกเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์เรื่องราวประหลาดที่เกิดขึ้น และเกิดขึ้นที่ป่าแห่งหนึ่ง ตอนที่ยายยมเข้าไปเก็บเห็ดกับเพื่อนๆย้อนกลับไปในสมัยนั้น แต่ตอนนั้นยายยมแกก็มีผัวแต่ยังไม่มีลูกเพราะตระกูลแกเป็นคนมีลูกยาก ก็เลยอยู่กินกับผัวมาหลายปีไม่มีลูกเต้า ยายยมอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่ค่อนข้างทุรกันดาร ในหมู่บ้านมีประชากรไม่มากเท่าไหร่ แต่ในบริเวณละแวกใกล้เคียงกับหมู่บ้านของยายยม จะมีป่าอยู่แห่งหนึ่ง ที่ชาวบ้านส่วนใหญ่จะชอบเข้าไปเก็บเห็ด ไปหากล้วยไม้บ้างหาสัตว์ป่าบ้าง หาสมุนไพร อยู่ข้างในป่านั่นแหละ ยายยมบอกว่าป่านี้ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์มากๆมีของป่าให้ได้เก็บได้กินตลอด แกก็เข้าไปบ่อย เวลาจะไปก็ไปกับกลุ่มเพื่อนๆของแก ในช่วงฤดูฝนปีนั่นเองที่เรื่องราวเหตุการณ์น่ากลัวเกิดขึ้นกับเพื่อนของยายยมที่ไปด้วยกัน โดยความที่เมื่อคืนฝนตกหนัก พวกเห็ดหรือของกินต่างๆจะเกิดชุกชุมในป่า เช้ามาแกก็เลยนัดกับเพื่อนๆกลุ่มของแกในหมู่บ้าน พรุ่งนี้เช้าตรู่ให้มาเจอกันที่บ้านแก แล้วค่อยออกเดินไปพร้อมกัน เช้าวันต่อมา พอเพื่อนของแกมาก็พากันเดินเข้าป่ากันเลย วันนั้นยายยมบอกว่า กลุ่มของพวกแกมีอยู่4 คน ส่วนอีก2 คนมาไม่ได้เพราะว่าป่วยกับไม่ว่าง พวกแกก็เลยมีกันอยู่แค่นั้น พอถึงปากทางเข้าป่า พวกแกกำลังตกลงกันว่า จะไปทิศทางเดียวกันไหม แต่ก็มีเพื่อนแกอยู่คนหนึ่งชื่อยายสมร บอกว่าให้แยกกันไปดีกว่า โดยแบ่งเป็น2 กลุ่ม ยายสมรกับยายยมจะเดินไปทางทิศตะวันตก ส่วนเพื่อนอีก2 คนให้เดินไปทางทิศตะวันออก เมื่อตกลงกันเสร็จ พวกแกก็แยกย้ายกันไป ในตอนนั้นยายยมแกมองเห็นชาวบ้านอีกหลายคน น่าจะอยู่หมู่บ้านละแวกใกล้เคียงกับป่านี้ กำลังเดินถือตะกร้าสานถือเสียมตรงเข้ามาในป่า พอเข้าป่าไป พวกแกก็เพลิดเพลินกับการเก็บของป่ามาก มีทั้งผลไม้ป่าเห็ดหน่อไม้ พวกแกก็เดินไปเก็บไปขุดไป โดยยายยมและยายสมรอยู่ห่างกันประมาณเกือบ100 เมตร มีการตะโกนพูดคุยกันบ้าง โดยความที่ป่าเสียงมันจะก้อง จนกระทั่งเวลาผ่านไปนาน ยายยมแกได้ของเต็มตะกร้าสาน แกก็รู้สึกเหนื่อย ก็เลยนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ กะว่าพอหายเหนื่อยแล้ว แกจะตะโกนเรียกยายสมรให้กลับบ้าน แกพักดื่มน้ำที่เตรียมมาได้แป๊บเดียว ก็ตะโกนเรียกหายายสมรเพื่อนแกให้เตรียมตัวกลับบ้าน
อีสมอนอีสมอนโว้ย
แต่ไม่ว่าจะตะโกนดังแค่ไหน
หายหัวไปไหนวะ
ยายสมรก็ไม่ตอบกลับ
กูจะกลับแล้วนะโว้ย
ตอนนั้นใจแกตกลงไปอยู่ตะตุ่ม
อีสมอน มึงอยู่ไหน
แกเดินวนตะโกนเรียกอยู่แบบนั้น
อย่ามาล้อเล่นกันแบบนี้นะ
จนหอบเหนื่อย
เดี๋ยวเจอตัวเมื่อไหร่
คนที่เดินตามหลังแกมาจากหมู่บ้านอื่น
จะเอาเท้าตบปากให้ดู
ได้ยินแกเรียกชื่ออยู่แบบนั้น ก็เลยเข้าไปถามว่าเป็นอะไร
สวัสดีจ้า ทำไมถึงตะโกนเสียงดังแบบนี้เนาะเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็เพื่อนของฉันน่ะสิ มันหายหัวไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ฉันละเป็นห่วงมันจริงๆ
ทั้งสองคนช่วยกันเดินตามหาลึกเข้าไปอีก แล้วก็ช่วยกันตะโกนหาอยู่เกือบครึ่งชั่วโมง
ฉันว่ายาสมอนคนนั้นอาจจะเดินกลับเข้าหมู่บ้านไปแล้วก็ได้นะ
ในใจตอนนั้นของยายยม แกบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลย ที่ยายสมรจะเดินออกจากป่าไปก่อนแก เพราะเวลาที่พวกแกจะกลับ ก็จะเรียกกันกลับเสมอ หรือถ้ามีปวดฉี่ปวดหนัก ก็ต้องตะโกนบอกกันก่อนจะเดินเลี่ยงๆไปฉี่ แต่มันก็หมดหนทางแล้ว ยายยมก็เลยเดินออกไปปากทางเข้า พร้อมกับชาวบ้านที่ชื่อตาไก่ พอเดินออกมา ก็เห็นเพื่อนอีกสองคนนั่งรออยู่ก่อนแล้ว ตอนนั้นยายพันธุ์เพื่อนยายยม ไม่เห็นยายสมรออกมา ก็ถามว่ายายสมรหายไปไหน ยายยมก็เลยเล่าเรื่องให้ฟัง
ตายแล้วยายสมรเกิดไปทำอะไรผิดผีในป่าหรือเปล่า
เอาอย่างนี้ดีมะ ฉันรู้จักพรานป่าคนหนึ่งเดี๋ยวจะรีบไปตามให้เขามาช่วยอีกแรงนะ
ตอนนั้นดีที่ตาไก่แกเอาจักรยานถีบแกมาด้วย แกเลยบอกว่าแกจะรีบถีบรถไปตาม แล้วก็ให้ทั้งสามคนรออยู่ปากทางเข้า ห้ามเข้าไปตามเอง ตาไก่แกสั่งจบ แกก็รีบถีบรถออกไปตามเพื่อนแกที่หมู่บ้าน ยายยมบอกว่า ตัวแกเองกับเพื่อนๆ ใจจดใจจ่ออยู่หน้าปากทางเข้า หวังว่ายายสมรจะไม่หลง และเดินออกมาเอง เวลาตอนนั้นก็เริ่มเย็นลงเย็นลง แสงพระอาทิตย์ค่อยๆหมดไป ระหว่างที่รอตาไก่กลับมา สิ่งที่พวกแกไม่อยากให้เกิดขึ้นมากที่สุด ก็คือฝนตก เพราะถ้าเกิดฝนตก การออกตามหายายสมรก็ยิ่งลำบากขึ้นไปอีกหลายเท่า แต่ว่าตอนนี้ ฝนตั้งเค้ามาแต่ไกลๆ อีกไม่ถึงชั่วโมง ฝนตกลงมาแน่ๆ และถ้าจะตกหนักด้วย ระหว่างนั้นตาไก่แกถีบจักรยานมาพร้อมกับเพื่อนของแกคนหนึ่ง ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นพรานป่าแน่ๆเพื่อนของตาไก่แกชื่อพรานแรง พรานแกเดินมาอยู่หน้าป่า หาใบไม้ที่อยู่แถวนั้น ก่อนจะเทข้าวที่เตรียมมากับปลาย่าง ไว้บนใบไม้ แล้วยกมือพนมขึ้นหัว
พวกเองรอตรงนี้นะ เดี๋ยวข้าจะเข้าไปตามให้เอง
แกบอกให้ยายพันและยายยม รออยู่หน้าปากทางนี่แหละ เพื่อว่ายายสมรจะเดินออกมาเอง ส่วนตาไก่และพรานแรงจะเข้าป่าไปหา เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมง อย่างที่ยายยมแกคาดเดา ฝนตกลงมากระหน่ำจริงๆ ตกหนักมากๆลมก็แรงมาก จนพวกแกต้องไปหาที่หลบฝนแถวนั้น แต่มันก็ไม่มี ก็เลยต้องยืนตากฝนอยู่ตรงนั้น ระหว่างที่ยืนตากฝนรอสองคนกับยายพันธุ์ ตอนนั้นก็มืดมากแล้ว ยายยมบอกว่ามันทั้งหนาวทั้งน่ากลัว มองไปข้างหน้าก็เป็นป่ามืด ที่กลางวันดูร่มรื่น แต่พอกลางคืนแล้ว มันดูน่ากลัววังเวงชอบกล
เฮ้ย หวังว่าอีสมอนมันจะไม่เป็นอะไรนะ ก็นั่นน่ะสิ ฉันละกลัวเหลือเกิน ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเลย
ยายยมบอกว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงนั้นนานเท่าไหร่ เพราะมัวเป็นห่วงเพื่อนจนลืมเวลา แต่ก็คิดว่าน่าจะผ่านไปหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกัน จนฝนหยุดตก แกนั่งกันอยู่หน้าปากทางเข้า รู้สึกง่วง ก็เลยเผลอนั่งหลับอยู่ตรงนั้น ตื่นขึ้นมาอีกที ก็ตอนที่ยายพันมานั่งอยู่ข้างๆ ตะโกนร้องบอกว่าเจอยายสมรแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอตัวมันแล้ว
แกก็รีบลืมตาตื่นขึ้นมา เห็นว่าตาไก่กับพรานแรงพยุงตัวยายสมรออกมาเลย สภาพของยายสมร เนื้อตัวมอมแมม เต็มไปด้วยขี้ดินเปียกๆ มีรอยขีดข่วนทั่วทั้งตัว บางรอยก็มีเลือดซึมออกมาด้วย ยายสมรอยู่ในสภาพหมดสติ หน้าตาซีดเซียว แกกับยายพันธุ์ก็รีบวิ่งเข้าไปประคองเพื่อน แล้วก็ไม่ลืมที่จะขอบคุณตาไก่กับพรานแรง พรานแรงบอกว่า เดินไปอีกนิดหน่อยก็จะเป็นกระท่อมเพื่อนแก แต่ตอนนี้เพื่อนของแกน่าจะไม่อยู่ ก็เลยจะให้พวกแกกับยายสมรไปพักกันที่นั่น พอยายสมรฟื้นมีแรง ค่อยกลับบ้านพรุ่งนี้เช้า เพราะในตอนนั้นก็น่าจะเป็นเวลา 2:00 แล้ว พอไปถึงกระท่อม ตาไก่กับพรานแรง แกเป็นผู้ชาย แกก็ไปนั่งอยู่หน้ากระท่อมแทน ปล่อยให้พวกผู้หญิงนอนอยู่ข้างในกระท่อม ยายยมบอกว่าตอนนั้น ทุกคนช่วยกันหาน้ำหาผ้ามาเช็ดตัวยายสมร เพราะทั้งสกปรกมีแต่บาดแผล แล้วก็ผัดกันนอนเฝ้ายายสมร พอช่วง 5:00ไก่ขัน ยายสมรแกตื่นฟื้นสติขึ้นมาพอดี ยายยมให้ตาไก่เป็นคนถีบจักรยานให้ยายสมรนั่ง ส่วนยายพรยายพันจะเดินกลับ ตาไก่แกถีบรถล่วงหน้าไปส่งยายสมรที่บ้านก่อน ส่วนยายยมพอเดินกลับมาถึงบ้าน ผัวแกก็มานั่งรออยู่ก่อน เพราะเป็นห่วง คิดว่าถ้าวันนี้พวกยายยมไม่กลับก็จะไปตาม เหตุการณ์ผ่านไปหลายวัน ด้วยความที่บ้านของยายยม แกก็มีภาระ ทำให้ไปเยี่ยมยายสมรได้ไม่บ่อย จนกระทั่งวันหนึ่ง ยายสมรก็มาหายายยมถึงบ้าน ยายสมรแกมาขอบคุณยายยมอยู่หลายเรื่อง แล้วแกก็เลี้ยวเข้าประเด็นแกเลย ยายสมรขยับเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็เล่าให้ยายยมฟังว่า ตอนที่ยายสมรกำลังก้มเก็บเห็ดอยู่ในป่า แต่คราวนี้ แกเห็นสมุนไพรหายากอยู่ต้นหนึ่ง อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ แกก็เลยวิ่งไปเก็บอย่างไว และพอเก็บต้นนี้ได้ ก็มองเห็นอีกหลายต้น อยู่ลึกเข้าไปอีก แกคิดว่าแค่นี้เอง คงไม่หลงหรอก ก็เลยเดินเตลิดเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแกจะกลับ แต่หาทางกลับไม่ได้ จำไม่ได้ว่าต้องกลับทางไหน ก็เลยเดินไปตามทิศทางที่คิดว่าน่าจะเป็นทางกลับ สุดท้าย ยิ่งเดินก็ยิ่งลึก ลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนในที่สุด ฟ้าก็มืด ลมก็แรง แล้วฝนก็ตกหนัก แกก็เลยได้ไปนั่งอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ยายสมรบอกว่า แกนั่งไปนั่งมาก็รู้สึกเหนื่อย ก็เลยเผลอหลับไปทั้งอย่างนั้น ตื่นมาอีกที ตอนที่แกได้ยินเสียงคนหัวเราะเบาๆ ตอนนั้นฝนก็หยุดตกแล้ว
สมอน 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 ใครนะ เสียงใคร สมอนฉันอยู่ทางนี้ มีใครเรียกชื่อฉันเหรอ ใหญ่ยงหรือเปล่า ใครนะ เสียงใคร อยู่บนหัวของมึงไง
ปรากฏว่า เห็นเงาดำอยู่ร่างหนึ่ง หย่อนขาลงมา ตาก็แดงปูดใหญ่ ผมกระเซาะกระเซิง ลิ้นยาว
ผีหลอก
แกก็กรีดร้องดังก้องป่า วิ่งล้มลุกคลุกคลาน พยายามหนีไปให้ไกลที่สุด พอหันหลังกลับไปมอง ก็เห็นตาแดง วิ่งไล่กระโดดตามมาแต่ไกล จนแกวิ่งไปชนกับคนคนหนึ่งเข้า แกเป็นตาแก่ๆหน้าตาดุๆใส่ผ้าขาวม้ายาวๆ
รีบไปทางนั้นเร็วเข้าแล้วเจ้าจะเจอทางออก
แกก็เลยวิ่งไปตามที่ผีตาชี้บอก วิ่งไปได้ระยะหนึ่ง รู้สึกเหมือนกำลังจะเป็นลม เพราะทั้งหิวทั้งเหนื่อย และกำลังจะหยุดเพราะรู้สึกเวียนหัวหมดแรงไม่ไหวแล้ว ก็มีเสียงผู้ชายดังขึ้นมา แต่ก็จำไม่ได้ว่าผู้ชายคนนั้นพูดว่าอะไร เพราะแกเป็นลมไปก่อน แต่ก็มารู้ทีหลังจากปากตาไก่ พรานแรงเป็นคนเห็นยายสมร ก็เลยตะโกนบอกตาไก่ให้มาช่วยพยุง มาฟื้นอีกทีก็ตอนอยู่ที่กระท่อมนั่นแหละ ยายสมรแกเก็บเรื่องนี้ไว้ไม่กล้าบอกใครนอกจากยายยม ยายยมแกก็เลยคาดคะเนว่า ผีตาคนนั้นน่าจะเป็นเจ้าป่าเจ้าเขามาช่วยยายสมรแน่ๆ เพราะก่อนเข้าป่า พรานแรงแกได้ทำพิธีเปิดทาง และส่วนที่ยายสมรหลงป่า น่าจะเป็นเพราะเครือเถาหลงแน่ๆ เพราะยายสมรเป็นคนที่คุ้นชินกับป่ามากที่สุด เป็นไปไม่ได้เลยที่จะมาหลงง่ายๆแบบนี้ สงสัยจะเดินข้ามเดินเหยียบไป ยายยมบอกว่าหลังจากนั้นก็อีกนานเลยกว่าที่กลุ่มของพวกแกจะกล้ากลับเข้าไปที่นั่นอีก ถ้าไปก็จะชวนคนไปให้เยอะกว่านี้ แล้วก็จะไม่ออกห่างกันเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินและเต็มอิ่มกับเรื่องเล่าในค่ำคืนนี้นะคะ